ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสมมุติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กรุณารับชมอย่างเพลิดเพลินนะครับ
ในอดีตหมู่บ้านเล็กๆชื่อหนองคำหลวง ซึ่งตั้งอยู่กลางหุบเขาเงียบสงัด เคยเป็นสถานที่สงบสุข ที่ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยการทำไร่ทำนา แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อยายคำศรี หญิงชราผู้โดดเดี่ยวถูกกล่าวหาว่าเล่นไสยศาสตร์ และเรื่องราวน่ากลัวเริ่มต้นขึ้นหมู่บ้านหนองคำหลวง ตั้งอยู่กลางหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยป่าไม้หนาทึบ หมู่บ้านนี้มีประชากรไม่ถึง100 คน ผู้คนอาศัยอยู่ด้วยการทำไร่ทำนา แต่ใต้ความสงบสุขที่เคยมีกำลังถูกกลืนกินด้วยความลึกลับและความตาย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดคือหญิงชราผู้หนึ่งที่ชื่อว่ายายคำศรี ยายคำศรีเคยเป็นแม่ม่ายธรรมดามีลูกชายเพียงคนเดียวชื่อว่าทิดปั้น ทิดปั้นเป็นคนขยันขันแข็งและเป็นที่รักของชาวบ้าน จนกระทั่งวันหนึ่งทิดปั้นหายตัวไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย ข่าวลือว่าทิดปั้นถูกเสือฆ่าไปกินแพร่สะพัดแต่ไม่มีใครเคยพบศพ ยายคำศรีเสียใจแทบคลั่งเธอปิดประตูบ้านไม่ออกมาพบใคร บางคนลือว่าเธอเอาตัวไปพึ่งพ่อหมอในหมู่บ้านข้างๆ เพื่อหวังจะตามหาลูกชายแต่กลับไปพัวพันกับไสยศาสตร์มืด จากนั้นเป็นต้นมายายคำศรีก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านเริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาด หมาแมวในหมู่บ้านทยอยตายแบบแปลกๆ พวกมันถูกควักเครื่องในออกจนหมด บางคืนชาวบ้านแอบได้ยินเสียงบางอย่าง คล้ายเสียงหัวเราะแหบพร่าดังลอดออกมาจากบ้านยายคำศรี เฮ้อเฮ้ออีกไม่นาน มันต้องชดใช้ พวกที่ได้ยินเสียงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงของคน จนกระทั่งวันหนึ่งลุงแสงเจ้าของวัวฝูงใหญ่ที่เลี้ยงไว้หลังหมู่บ้าน พบว่าวัวตัวโปรดของเขานอนตายอยู่ในคอก ดวงตาของวัวเหลือกขึ้นขาวโพลน แถมตรงคอกก็มีรอยเล็บยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ป่า แต่พ่อขุนหมอผีประจำหมู่บ้านยืนยันว่า นี่ไม่ใช่ฝีมือสัตว์ป่า แต่มันคือปอบ คำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านผวา เพราะปอบคือสิ่งที่ผู้คนเชื่อว่าเกิดจากคนที่เล่นไสยศาสตร์จนของเข้าตัว มันจะกินทั้งเนื้อและวิญญาณของคนเพื่อความเป็นอมตะ ผู้เฒ่าพ่อขุนเล่าให้ทุกคนฟังว่า ปอบมันไม่ใช่แค่คนธรรมดาอีกต่อไป มันสามารถแปลงร่างได้ทั้งคนและสัตว์ แต่วิธีสังเกตง่ายๆ คือมันจะทิ้งกลิ่นเหม็นเน่าไว้ทุกที่ที่มันผ่านไป และมันมักจะล่าเหยื่อในคืนพระจันทร์เต็มดวง หลังจากที่พ่อขุนพูดชาวบ้านเริ่มจับกลุ่มพูดคุยถึงความผิดปกติของยายคำศรี มีคนหนึ่งบอกว่าเคยเห็นยายคำศรีเดินหอบอะไรบางอย่างกลับบ้านตอนกลางคืน อีกคนสาบานว่าเห็นเงาดำปีนขึ้นหลังคาบ้านของยายคำศรี คำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา คือ ยายคำศรีกลายเป็นปอบหรือยัง แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือความเงียบที่ปกคลุมหมู่บ้านในคืนถัดมา เสียงร้องของหมาในหมู่บ้านเริ่มลดน้อยลง และในเช้าวันต่อมาคนในหมู่บ้านพบว่า หมาทั้งหมดในหมู่บ้านหายไปหมด หลังจากหมาทั้งหมู่บ้านหายไปในคืนเดียวชาวบ้านแทบไม่เป็นอันกินอันนอน พ่อขุนหมอผีจึงเรียกประชุมที่ศาลากลางบ้าน เขาบอกทุกคนด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า พวกเอ็งกำลังอยู่ในอันตราย ปอบมันไม่หยุดแค่หมาแต่ต่อไปมันจะเอาชีวิตคน คำพูดนั้นทำเอาทุกคนตกใจเสียงพูดคุยดังระงม พ่อขุนยกมือขึ้นเพื่อให้ทุกคนเงียบ ข้าสังเกตมานานแล้วกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาจากบ้านยายคำศรี และสิ่งที่มันทำให้หมู่บ้านนี้หวาดกลัว มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ถึงเวลาที่เราต้องจัดการกับมันก่อนที่มันจะฆ่าพวกเราทีละคน ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความลังเล ไม่มีใครอยากยุ่งกับของไม่ดีแบบนี้ จนกระทั่งไอ้กล้าหนุ่มร่างกำยำในหมู่บ้านลุกขึ้นยืน ถ้าพวกเอ็งกลัวจนทำอะไรไม่ได้ข้าจะเป็นคนไปเอง ไอ้กล้าเป็นคนกล้าหาญและไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ แต่ครั้งนี้เขาเองก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ กลิ่นเหม็นจากบ้านยายคำศรี เสียงแปลกๆที่ได้ยินในตอนกลางคืน และเงาดำที่เคลื่อนไหวในป่า มันไม่ใช่เรื่องปกติที่มนุษย์จะทำได้ พ่อขุนยื่นมีดหมอเล่มหนึ่งให้ไอ้กล้า ด้ามของมีดถูกแกะสลักด้วยอักขระโบราณ เอ็งต้องเอามีดเล่มนี้ไป มันเป็นอาวุธเดียวที่ฆ่าปอบได้ แต่จงระวังอย่าประมาทเพราะปอบมันร้ายกว่าที่เอ็งคิด ไอ้กล้ารับมีดมาแล้วพยักหน้า ข้าจะไม่ให้มันแตะต้องชาวบ้านแม้แต่คนเดียว กลางดึกคืนนั้นไอ้กล้ากับชาวบ้านอีก5 คน รวมตัวกันพร้อมคบไฟและอาวุธเพื่อบุกบ้านยายคำศรี เมื่อเดินไปใกล้บ้านกลิ่นเหม็นเน่าก็ยิ่งแรงขึ้น บางคนถึงกับอาเจียนแต่ไอ้กล้าไม่หวั่น เขาเดินตรงไปที่ประตูบ้านและเตะมันเปิดออก ภาพที่เห็นข้างในทำให้ทุกคนช็อก พื้นบ้านเต็มไปด้วยซากสัตว์ทั้งหมาแมวและไก่ เครื่องในพวกมันถูกควักออกจนหมด บางซากยังสดใหม่จนเลือดยังหยดติ๋งลงบนพื้น กลางห้องยายคำศรีนั่งยองๆอยู่ เธอหันหลังให้ทุกคนร่างกายซูบผอม แต่แขนขาผิดรูปไปจากคนธรรมดา เธอพูดด้วยเสียงแหบพร่า มากันแล้วหรือพวกเนื้ออ่อนข้ารอพวกเองอยู่นานแล้ว ทันใดนั้นยายคำศรีหันหน้ามา ดวงตาของเธอแดงฉาน ฟันคมเหมือนสัตว์ป่า เธอหัวเราะอย่างบ้าคลั่งก่อนจะพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนั้นร้องลั่นก่อนจะถูกยายคำศรีกัดเข้าที่คอ เลือดพุ่งกระฉูดไอ้กล้าตะโกนลั่น มันไม่ใช่คนแล้วฆ่ามันเดี๋ยวนี้ พวกชาวบ้านที่เหลือพยายามไล่ฟันยายคำศรี แต่เธอเร็วเกินไป เธอพุ่งตัวหนีออกไปทางหน้าต่างด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะแหบๆ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะกลับมาในคืนจันทร์เต็มดวงอีกครั้ง ไอ้กล้ากำหมัดแน่น เขามองซากสัตว์ที่กระจัดกระจายอยู่ในบ้าน และรอยเลือดของชาวบ้านที่ถูกฆ่า ครั้งนี้เขาสาบานว่าจะไม่ปล่อยให้ปอบยายคำศรีหลุดรอดไปได้อีก หลังจากปอบยายคำศรีหลบหนีไปชาวบ้านบ้านหนองคำหลวง ไม่มีใครหลับลงได้ พ่อขุนบอกทุกคนว่าปอบจะกลับมาในคืนจันทร์เต็มดวง จันทร์เต็มดวงครั้งหน้าคือเวลาที่มันจะแข็งแกร่งที่สุด และถ้ามันได้กินเนื้อคนอีก พวกเราจะไม่มีวันหยุดมันได้อีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน ในช่วงวันถัดมาไอ้กล้าฝึกใช้อาวุธและมีดหมอ พร้อมกับศึกษาเครื่องรางจากพ่อขุน พ่อขุนบอกว่าปอบไม่ใช่สิ่งที่ฆ่าได้ง่ายๆ ปอบมันไม่ได้ตายเหมือนคนปกติ มันจะต้องถูกเผาพร้อมคาถา และที่สำคัญอย่าให้มันสัมผัสเลือดของเองโดยเด็ดขาด เมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึง หมู่บ้านเงียบกริบราวกับไม่มีชีวิต ชาวบ้านทุกคนเก็บตัวอยู่ในบ้านปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา ไอ้กล้าและพ่อขุนรวมตัวกับชาวบ้านอีกไม่กี่คน ถือคบไฟมีดหมอและเครื่องราง ยืนรออยู่กลางลานหมู่บ้าน ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านพร้อมกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา มันมาแล้วพ่อขุนกระซิบ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นในความมืด เงาดำบางอย่างเคลื่อนที่เร็วเกินกว่าตามองเห็น มันปีนป่ายตามหลังคาบ้านเหมือนสัตว์ป่า ก่อนจะหยุดอยู่บนหลังคาโรงเก็บข้าว ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง ยายคำศรีนั่งยองๆอยู่บนหลังคา ดวงตาสีแดงฉานมองลงมาที่พวกเขา เธอหัวเราะเบาๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน พวกเอ็งคิดว่าจะหยุดข้าได้เหรอ พ่อขุนรีบเริ่มสวดคาถา เสียงบทสวดทำให้ยายคำศรีส่งเสียงคำราม เธอกระโดดลงมาด้วยความเร็ว พุ่งตรงไปที่ชาวบ้านคนหนึ่ง แต่คราวนี้ไอ้กล้ากระโจนเข้าขวาง เขายกมีดหมอขึ้นฟันไปที่แขนของเธอ เลือดสีดำสนิทไหลออกจากบาดแผล ยายคำศรีกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เจ้ากล้า เอ็งมันใจกล้าเกินไป เธอกระโจนหนีอีกครั้งหายเข้าไปในป่าข้างหมู่บ้าน ไอ้กล้าไม่รอช้าเขาวิ่งตามเธอไป พ่อขุนและชาวบ้านอีกสองคนรีบตามไปด้วย ในป่ามืดเสียงหัวเราะของยายคำศรีดังก้อง เหมือนเธอกำลังเล่นเกมไล่ล่ากับพวกเขา มาเลยสิ เอ็งกล้าพอหรือเปล่า กลางป่าลึกพวกเขามาถึงต้นไม้ใหญ่ ที่ใต้ต้นไม้มีกองกระดูกของสัตว์และคนกองทับกัน ยายคำศรียืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายของเธอเปลี่ยนไปอีกครั้ง เล็บของเธอยาวเหมือนกรงเล็บเสือ ดวงตาแดงฉานดูเหมือนสัตว์ป่ากำลังหิวโหย คืนนี้ข้าจะได้กินเอง ไอ้กล้าไม่รอช้าเขาพุ่งเข้าไปพร้อมมีดหมอ เขาฟันไปที่ร่างของยายคำศรี แต่เธอกลับเร็วกว่าเธอคว้าข้อมือของเขาและบิดมันจนเลือดซึม เธอก้มลงเลียเลือดที่หยดลงพื้น ทันใดนั้นพ่อขุนรีบโยนผ้ายันใส่ร่างของเธอ ร่างของยายคำศรีสะดุ้งและส่งเสียงร้องลั่น ไม่ ข้ายังไม่อยากตาย ไอ้กล้ารวบรวมแรงสุดท้าย ใช้มีดหมอแทงเข้าที่กลางอกของยายคำศรี พ่อขุนรีบสวดคาถา ไฟลุกท่วมร่างของยายคำศรี เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างของเธอจะกลายเป็นเถ้าถ่าน แต่ก่อนที่เธอจะสิ้นลมหายใจ เธอแสยยิ้มและพูดประโยคสุดท้าย ข้าอาจหายไปแต่คำสาปของข้ายังอยู่ ทุกคนมองเถ้าถ่านของยายคำศรีด้วยความโล่งใจ แต่ในใจลึกๆของไอ้กล้า เขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ หลังจากที่ไอ้กล้าและพ่อขุนปราบยายคำศรีจนร่างของเธอกลายเป็นเถ้าถ่าน หมู่บ้านหนองคำหลวงก็กลับมาสงบอีกครั้ง ชาวบ้านต่างสรรเสริญไอ้กล้า ทุกคนเชื่อว่าอาถรรพ์จากปอบยายคำศรีสิ้นสุดลงแล้ว แต่สำหรับไอ้กล้าความสงบนี้ดูผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก หลายคืนผ่านไปไอ้กล้ามักฝันเห็นยายคำศรี เธอยืนอยู่ในป่าลึกมองเขาด้วยดวงตาสีแดงก่ำ ในฝันนั้นเธอพูดซ้ำๆ ข้าจะกลับมาข้าจะเอาคืน เขาสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ เสียงนั้นแฝงไปด้วยความอาฆาตที่เหมือนจะจับต้องได้ เช้าวันหนึ่งขณะที่ไอ้กล้ากำลังเก็บฟืนในป่า เขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ บริเวณที่พวกเขาเผาร่างยายคำศรี กลับไม่มีเถ้าถ่านเหลืออยู่เลย พื้นดินที่ควรจะเป็นรอยไฟไม่กลับเขียวชอุ่ม เหมือนที่ตรงนั้นไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขาก้มลงมองอย่างสงสัย และในจังหวะนั้นเขาได้กลิ่นเหม็นเน่าจางๆ กลิ่นที่คุ้นเคยกลิ่นที่เคยโชยมาจากบ้านยายคำศรี เขาเดินกลับหมู่บ้านด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อกลับมาถึงบ้านพ่อขุนก็รออยู่ที่ลานกลางหมู่บ้าน ใบหน้าของพ่อขุนเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ไอ้กล้า ข้ามีเรื่องต้องบอกเอ็ง เกิดอะไรขึ้นล่ะพ่อขุน ข้าก็ว่าจะมาหาเอ็งพอดี พ่อขุนถอนหายใจหนักๆก่อนพูดเสียงเบา คำสาปของยายคำศรียังไม่หมดไป พ่อขุนอธิบายว่าปอบบางตนมีพลังพิเศษที่เรียกว่าคำสาปสืบต่อ แม้ร่างของมันจะถูกเผาไปแต่คำสาปจะยังอยู่ และอาจแฝงตัวในหมู่บ้าน มันจะหาคนที่จิตใจอ่อนแอที่สุด เพื่อกลืนกินและยึดร่าง ข้าสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติในหมู่บ้านของเรา และข้ากลัวว่าปอบมันจะยังไม่หมดไป ไอ้กล้ากำมีดหมอแน่นความหวาดกลัวเริ่มเกาะกินใจเขา แล้วเราต้องทำยังไงพ่อขุน จะมีใครตกเป็นเหยื่อของมันอีกหรือเปล่า พ่อขุนมองหน้าไอ้กล้าอย่างเคร่งเครียด มันขึ้นอยู่กับเอ็งแล้วไอ้กล้า เราต้องหามันให้เจอก่อนที่มันจะแพร่คำสาปไปมากกว่านี้ คืนวันนั้นไอ้กล้าเริ่มสังเกตชาวบ้านทีละคน เขาพยายามหาสิ่งผิดปกติในพฤติกรรมของพวกเขา และในคืนหนึ่งเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเขาเย็นวาบ ป้านิ่ม หญิงวัยกลางคนที่เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน เธอเป็นคนใจดีและมักทำอาหารแบ่งปันชาวบ้านเสมอ แต่เมื่อคืนนี้เขาเห็นเธอเดินออกไปในป่าตอนดึก มือของเธอถือของบางอย่างที่ดูเหมือนหัวไก่สด เธอเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เดียวกันกับที่พวกเขาเคยปราบยายคำศรี ไอ้กล้าแอบตามไปเงียบๆ เขาซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบลืมหายใจ ป้านิ่มกำลังนั่งยองๆอยู่ใต้ต้นไม้ เธอกำลังใช้มือควักหัวใจของไก่สดออกมากิน ดวงตาของเธอเป็นสีแดงฉาน และเธอหัวเราะในลำคอ ยายคำศรีข้าไม่ปล่อยให้พวกมันลืมชื่อของเอ็ง ข้าจะทำให้ทุกคนต้องหวาดกลัวไปอีกนานแสนนาน ไอ้กล้ากำมีดหมอแน่นเขารู้แล้วว่าคำสาปของยายคำศรีได้ส่งต่อไปยังป้านิ่ม และตอนนี้เธอกลายเป็นปอบตัวใหม่ของหมู่บ้าน แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้คือ จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร เมื่อปอบครั้งนี้ไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่คือคนที่ทุกคนรักและไว้ใจมากที่สุด หลังจากเห็นป้านิ่มใต้ต้นไม้ใหญ่ ไอ้กล้ากลับมาที่บ้านพร้อมความสับสน เขาไม่อาจปักใจเชื่อได้ว่าหญิงที่เป็นเหมือนแม่ของชาวบ้านหลายคน จะกลายเป็นปอบไปเสียแล้ว ป้านิ่มเอ็งทำแบบนี้ทำไม คำถามวงเวียนในหัวของเขาตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าไอ้กล้าไปหาพ่อขุนทันที เขาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พ่อขุนฟังจบก็เงียบไปครู่ใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจยาว เอ็งเห็นกับตาแล้วใช่ไหม ใช่ข้าเห็นชัดๆแต่ข้าทำใจไม่ได้ ป้านิ่มเป็นคนดีมาตลอดเอ็งแน่ใจหรือว่าปอบมันยึดร่างคนที่เรารักได้จริงๆ พ่อขุนพยักหน้าช้าๆ คำสาปของปอบมันร้ายกาจนัก มันไม่ได้เลือกเหยื่อเพราะความอ่อนแอเท่านั้น แต่มันเลือกเหยื่อที่คนไว้ใจและเชื่อใจที่สุด เพราะแบบนั้นมันถึงได้แฝงตัวและทำลายชุมชนได้ง่ายขึ้น พ่อขุนหยิบเครื่องรางที่ทำจากกระดูกสัตว์ออกมาจากห่อผ้าขาว นี่คือเครื่องรางที่ข้าสร้างขึ้นเพื่อหาตัวปอบ ถ้าป้านิ่มเป็นปอบจริง เมื่อข้าสวดคาถานี้ใกล้ๆตัวมัน เครื่องรางจะร้อนจนเหมือนมีไฟลุก และนั่นคือเครื่องยืนยันว่ามันไม่ใช่คนอีกต่อไป ไอ้กล้ารับเครื่องรางมา พร้อมกับคำสั่งสุดท้ายจากพ่อขุน เอ็งต้องเตรียมใจไว้ ถ้ามันเป็นปอบจริงๆ เอ็งต้องลงมือฆ่ามันทันที อย่าให้มันหนีรอดไปได้ คืนนั้นไอ้กล้าตัดสินใจไปหาป้านิ่มที่บ้าน เขาทำทีเข้าไปช่วยซ่อมรั้วบ้านให้ ป้านิ่มยังคงดูเหมือนคนปกติ เธอยิ้มแย้มและพูดคุยเหมือนเดิม แต่ในใจของไอ้กล้าเขากำลังจดจ้องทุกอากัปกิริยาของเธอ เมื่อเขาอยู่ใกล้ป้านิ่ม ไอ้กล้าหยิบเครื่องรางขึ้นมาจากกระเป๋า ทันทีที่เครื่องรางถูกยกขึ้น มันร้อนขึ้นจนไอ้กล้าแทบถือไม่ไหว ดวงตาของป้านิ่มหรี่ลงเธอเหมือนจะรู้ทัน เธอจ้องมองเครื่องรางในมือของเขา ก่อนจะพูดขึ้นมาด้วยเสียงแหลมต่ำ เอ็งรู้แล้วสินะว่าอะไรคือความจริง ทันใดนั้นป้านิ่มก็ส่งเสียงคำรามต่ำ เธอผลักไอ้กล้าจนล้มลงกับพื้น เล็บยาวแหลมของเธอพุ่งเข้ามา หมายจะควักหัวใจของเขา ข้าจะทำให้เอ็งเป็นคนแรกที่ข้ากิน ไอ้กล้าตั้งสติใช้มีดหมอฟาดไปที่แขนของป้านิ่ม เธอร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนจะกระโดดถอยไป ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนสัตว์ป่า เธอแสยยิ้มพลางพูดเสียงเย้ยหยัน เอ็งคิดว่าจะฆ่าข้าได้หรือ คำสาปนี้ไม่มีวันหมดไป ไอ้กล้าหยิบผ้ายันขึ้นมาพร้อมมีดหมอ เขารู้ดีว่าครั้งนี้จะต้องจบเรื่องให้สิ้นซาก เอ็งเคยเป็นคนที่ข้ารักเหมือนญาติผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้ข้าต้องขอโทษ การต่อสู้ระหว่างปอบป้านิ่มกับไอ้กล้าดำเนินไปอย่างดุเดือด เสียงคำรามและเสียงมีดกระทบกันดังก้องไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งสุดท้าย ไอ้กล้าพลิกตัวได้เปรียบ เขาใช้มีดหมอแทงเข้าที่กลางอกของป้านิ่ม และตะโกนเรียกพ่อขุนที่วิ่งตามมาพร้อมคบไฟ พ่อขุนสวดคาถาและโยนผ้ายันคลุมร่างของป้านิ่ม เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ไฟจะลุกท่วมร่าง ข้าไม่ยอม เสียงสุดท้ายของป้านิ่มเงียบลง เหลือเพียงเถ้าถ่านที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น ทุกคนยืนมองภาพตรงหน้าด้วยความตกตะลึง ชาวบ้านที่ตามมาทีหลังต่างร้องไห้ เพราะพวกเขาไม่อยากเชื่อว่าป้านิ่มคนที่ทุกคนรัก จะกลายเป็นปอบที่ต้องถูกฆ่า ไอ้กล้ามองเถ้าถ่านด้วยแววตาเศร้า พ่อขุนคำสาปมันจบแล้วใช่ไหม พ่อขุนมองไปที่ไอ้กล้าด้วยสีหน้าหนักใจ ข้าอยากบอกว่าใช่แต่ข้าก็ไม่แน่ใจ ปอบมันไม่ได้ตายง่ายๆและคำสาปของมันอาจจะยังไม่จบสิ้น ไอ้กล้ากำหมัดแน่น เขารู้ดีว่าความสงบของหมู่บ้าน อาจจะเป็นเพียงความเงียบก่อนพายุใหญ่ครั้งใหม่ที่จะมาเยือน หลายวันผ่านไปหมู่บ้านหนองคำหลวงกลับเข้าสู่ความสงบอีกครั้ง แต่ภายในใจของไอ้กล้าและพ่อขุน พวกเขารู้ดีว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ร้ายกาจกว่าเดิม ในคืนนั้นขณะที่ไอ้กล้านอนอยู่ในบ้าน เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นที่หน้าต่าง เป็นเสียงกระซิบเบาๆราวกับมีคนยืนอยู่ตรงนั้น กล้าเอ็งคิดว่าทำสำเร็จแล้วเหรอ เขาสะดุ้งตื่นรีบคว้ามีดหมอและคบไฟ เสียงหัวเราะแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้ง เขาวิ่งออกไปดูรอบบ้านแต่ไม่พบใคร มีเพียงลมเย็นที่พัดผ่านและกลิ่นเหม็นเน่าจางๆ เช้าวันต่อมา ไอ้กล้าตัดสินใจไปหาพ่อขุน เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน พ่อขุนนั่งฟังเงียบๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม คำสาปมันยังอยู่ แม้ตัวปอบจะถูกทำลาย แต่คำสาปของมันยังวงเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี้ และมันอาจกำลังรอใครบางคน รอใคร ไอ้กล้าถามด้วยความไม่เข้าใจ พ่อขุนมองหน้าเขาก่อนจะพูดช้าๆ บางทีมันอาจรอคนที่ฆ่ามันเพื่อชำระแค้น คำพูดนั้นทำให้ไอ้กล้ารู้สึกเย็นวาบ เขาเริ่มสงสัยว่าความสงบที่เกิดขึ้น อาจเป็นกับดักของคำสาปที่รอเวลาจะเล่นงานเขา หลายวันผ่านไปความผิดปกติเริ่มเกิดขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านบางคนเริ่มล้มป่วยโดยไม่มีสาเหตุ บางคนบ่นว่าฝันร้ายทุกคืน ฝันเห็นเงาดำของหญิงแก่ที่ยืนอยู่ปลายเตียง และทุกครั้งที่ฝันเสียงหัวเราะแหบพร่าก็ดังอยู่ในความมืด ไอ้กล้ารู้ดีว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เขาตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านร้างของยายคำศรีอีกครั้ง เมื่อเข้าไปในบ้านกลิ่นเหม็นเน่าก็ลอยโชยมา เหมือนกับวันที่เขาเคยบุกเข้ามา ที่กลางบ้านเขาเห็นบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เป็นกล่องไม้เก่าๆที่มีรอยเลือดแห้งกรัง ไอ้กล้าค่อยๆเปิดกล่องออก ข้างในคือเครื่องรางโบราณที่ถูกแกะสลักด้วยสัญลักษณ์ประหลาด และเศษเถ้าถ่านที่ควรจะเป็นของยายคำศรี ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นรอบตัว เอ็งจะไม่มีวันหนีจากข้าได้ เงาดำปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองเขา ก่อนที่มันจะหัวเราะแหกพร่า ไอ้กล้าหยิบมีดหมอขึ้นมาทันที เอ็งตายไปแล้ว อย่ากลับมาหลอกหลอนหมู่บ้านนี้อีก แต่เงานั้นไม่ตอบ มันเคลื่อนที่ช้าๆก่อนจะเลือนหายไปในความมืด เหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะที่ดังก้องอยู่ในหัวของเขา เขารีบกลับไปหาพ่อขุนทันที พ่อขุนมองเครื่องรางในกล่องด้วยสีหน้าหวาดหวั่น นี่คือสัญลักษณ์คำสาป มันคือสิ่งที่ปอบใช้ยึดติดกับโลกนี้ ตราบใดที่เครื่องรางนี้ยังอยู่ คำสาปของมันจะไม่มีวันหมดไป งั้นข้าก็แค่ทำลายมันสิ ไอ้กล้าพูดพร้อมคว้ากล่องขึ้น แต่พ่อขุนรีบยกมือห้าม ไม่ง่ายอย่างนั้น การทำลายเครื่องรางต้องทำพิธีที่ถูกต้อง ถ้าทำผิดแม้แต่นิดเดียว คำสาปจะย้อนกลับมาสู่เอง พ่อขุนและไอ้กล้าเตรียมพิธีทำลายเครื่องรางในคืนถัดไป กลางลานหมู่บ้านพวกเขาก่อกองไฟใหญ่ พร้อมสวดคาถาเผาเครื่องราง แต่ในจังหวะที่ไฟเริ่มลุก ลมเย็นจัดก็พัดผ่าน เปลวไฟดับวูบ และเงาดำของยายคำศรีก็ปรากฏขึ้นกลางลาน เธอมองไอ้กล้าด้วยแววตาอาฆาต เอ็งคิดว่าเผาข้าครั้งเดียวแล้วจะชนะหรือ ข้ายังอยู่ที่นี่อยู่กับทุกคนในหมู่บ้านนี้ ทันใดนั้นไฟที่กองก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เผาเครื่องรางจนเหลือแต่ขี้เถ้า เงาของยายคำศรีเริ่มจางลง เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ข้าจะกลับมาอีกไม่นาน หลังจากพิธีจบลงทุกอย่างก็ดูสงบอีกครั้ง แต่ในใจของไอ้กล้า เขารู้ดีว่าคำสาปของยายคำศรีอาจจบลงที่หมู่บ้านหนองคำหลวง แต่เขาไม่อาจมั่นใจได้ว่ามันจะไม่ไปเริ่มต้นใหม่ในที่อื่น